สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 229 วัดบูรพา จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่เลขที่ 24 ถนนบูรพาใน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
กราบนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย กราบระลึกถึงท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังสิรินทโร ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุพรทิพย์พัฒนวรวี เป็นผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา 229 วัดบุรพา จังหวัดอุบลราชธานี มีความยินดีต้อนรับนักศึกษา หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ทุกท่านค่ะ หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ ซึ่งสาขาได้เปิดมาเป็นรุ่นที่ 6 นะคะ เริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะจะถึงวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นะคะ นักศึกษาที่มาเรียนในสาขารุ่นนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยครูสมาธิ อาจารยสาในสาขาต่างๆ มีสาขา 229 วัดบุรพา จังหวัดอุบลราชธานี สาขา 297 วัดแสนสุข อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี สาขา 295 วัดเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี และสาขา 44 วัดสุปัตนาราม วรวิหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นอกจากนั้นก็จะประกอบไปด้วย บุคคลทั่วไปนะคะ ก็มีมาจากหลายแห่งหลายที่และก็หลายอาชีพค่ะ การได้มาเรียนสมาธิในระบบออนไลน์ ตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ก็จะมีการเป็นการปฏิบัติสมาธิเบื้องต้น มีการฝึกการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ และก็การเรียนนะคะ เราจะมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะ เมื่อเราได้มาปฏิบัติสมาธิอย่างสม่ำเสมอนะคะ และถูกต้องตามวิธีการนะคะ ก็จะทำให้เราได้พลังจิต พลังจิตมีความสำคัญในการที่จะมาดูแลจิตใจของเรานะคะทำให้เราจิตใจของเราเข้มแข็ง มีกำลังใจในการที่จะดำรงชีวิตในปัจจุบันทำให้สุขภาพจิต สุขภาพใจดี สามารถควบคุมอารมณ์ได้ทำให้เราทำงานทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพ และในวันนี้เป็นกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่งสำหรับนักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์ เราจะมีการแนะนำนะคะ ประวัติของสาขาการก่อตั้งของสาขา คณะผู้บริหารทีมงานนะคะ มีการดูรายละเอียดของหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์นะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และศึกษาให้เข้าใจนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการแนะนำตัวของนักศึกษา เพื่อให้อาจารย์ศึกษาและทีมงานได้รู้จักกันนะคะ และสำหรับวันนี้ก็จะเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมรับฟังวิดีทัศน์ประวัติการก่อตั้งสาขาได้
ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย กราบนมัสการ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียนคณะนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online ทุกท่านนะคะ ในวันนี้ดิฉันอาจารย์แพทย์หญิงพึงเนตรสรินิรันดร์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะได้ทำกิจกรรมสัมพันธ์กันในโอกาสนี้จะได้ขอแนะนำสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 229 เริ่มดำเนินงานก่อตั้งตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2561 นะคะ โดยอาจารย์สุภาวินีอัครพลประชิดได้เดินทางไปกับดิฉันนะคะไปขออนุญาตก่อตั้งในวันที่ 13 เมษายน 2561 แล้วก็ได้ขออนุญาตก่อตั้งพระอาจารย์หลวงพ่อก็เมตตาให้เราตั้งสถาบันที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ เราเริ่มสอนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 43 ในวันที่ปฐมนิเทศในวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2561 และเริ่มการเรียนการสอนในวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2561 นะคะ ของเราเป็นภาคเรียนจันทร์ถึงศุกร์โดยเราได้จัดการเรียนการสอนในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ ในการก่อตั้งท่านผอ.ชุติเดช ตาวงศ์พระได้อนุญาตให้ใช้ห้องประชุมห้องที่ 3 ชั้นที่ 6 ที่อาคาร 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์หลังจากนั้นก็เรียนอยู่ 2 รุ่นนะคะ รุ่นที่ 43 กับ 44 ทางโรงพยาบาลก็มีการจัดปรับปรุงสถานที่ พอเราเรียนจบ 2 รุ่นแล้วเราก็ย้ายมาที่วัดบุรพาในรุ่นที่ 40 45 46 47 แล้วพอดีมีโควิดมานะคะ ภาวะที่ติดเชื้อไวรัสกันก็ได้หยุดการเรียนการสอนในรุ่นที่ 48 ก็คือ มงคลญาณนะคะ ญาณคือความรู้อันมงคล เราก็เลยมา ปรับให้ใช้หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online แทน จะได้1รุ่นนะคะ ก็มีนักเรียนจบไป1รุ่นมีก็ขอต้อนรับทุกท่าน มายังสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา 229 วัดบุรพาอุบลราชธานีนะคะ
สวัสดีครับนักศึกษา ครูสมาธิ หลักสูตร วิทันตสาสมาธิ Online นะครับสาขา ที่229วัดบูรพาครับ ผม อาจารย์จารึกวงศรีแก้วในนามผู้ช่วยผู้ดูแลสถาบันพลังจิตานุภาพ สาขา229นะครับ ก็ขอให้นักศึกษา มีความสุขนะครับ ในการทำกิจกรรมสัมผัสในวันนี้ สาธุด้วยครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online ดิฉันดร.จันฉายทองเพ็ญ ผู้ช่วยผู้ดูแล สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา229มีความรู้สึกยินดียิ่งที่ได้ต้อนรับนักศึกษาในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online ซึ่งหลักสูตร วิทันตสา Online นี้ ทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะเรียนได้ ไม่จำกัดฉะนั้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมเรียนเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะก็ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ Online ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนผู้ดูแล คณะอาจารย์ศึกษาคณะพี่เลี้ยงแล้วก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ นักศึกษาผมอาจารย์วรพีสุพรรณมังกิจา ตำแหน่งในสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา229เป็นผู้ช่วยผู้ดูแลฝ่ายไอทีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านที่การเรียนวิทยาศาสตร์สมาธิทางออนไลน์นี้ ท่านต้องใช้ ความพยายามอย่างสูง ที่จะเรียนรู้จะต้องรับผิดชอบ ต่อการเรียนรู้ของตัวเองต้องรับผิดชอบตัวเองให้มากๆก็ขออวยพรอำนวยชัยให้ทุกท่าน ได้มีความ มุ่งมั่น มีพลังจิตพร้อมที่จะเรียนหลักสูตรวิชา ครูสมาธิ ให้สำเร็จตามจุดประสงค์ ทุกประการนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ Online ดิฉันอำไพวรรณเปรมพิรักษ์ค่ะในฐานะผู้ประสานงานใน หลักสูตรวิทันตสา Online รุ่นที่ 5 นี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัด กิจกรรมสำคัญในครั้งที่ 1 นี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้นักศึกษาได้รู้จัก ที่ตั้งของสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา 229 วัดบูรพา ความเป็นมาของ สาขา 229 วัดบูรพานะคะนอกจากนั้นก็ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้นักศึกษาได้ แนะนำตัวเองมีการปฏิสัมพันธ์กับ เพื่อน ร่วมรุ่นและก็ อาจารยศาพี่เลี้ยงครูสมาธิที่ทำการสอนใน รุ่นนี้ทุกท่านค่ะ
หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ เป็นหลักสูตรสมาธิซึ่งก่อตั้งโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านได้เมตตาปรับเวลาเรียนให้ยืดหยุ่น เหมาะแก่ผู้สนใจเรียนแต่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาเข้าเรียน ใช้หนังสือหลักสูตรครูสมาธิ3เล่ม และเสียงบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อเช่นเดียวกับหลักสูตรครูสมาธิ การเรียนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ Online เป็นการพลิกวิกฤตสถานการณ์โรคระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 ให้นักศึกษาใช้โอกาสนี้เรียนวิชาสมาธิอยู่ที่บ้าน และเลือกเวลาเรียนจากเวลา 18 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น นักศึกษาที่ไม่เคยเรียนสมาธิมาก่อน สามารถเรียนได้ และครูสมาธิที่เรียนจบแล้วก็สามารถเรียนได้เช่นกัน วิทันตศาสตร์สมาธิหมายถึง การฝึกตนเองที่วิเศษ เป็นหลักสูตรที่ฝึกการทำสมาธิตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ ได้ประยุกต์หลักคำสอนและกรรมวิธีภาคปฏิบัติ จัดทำเป็นหลักสูตรครูสมาธิจำนวน 3 เล่ม ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็นระบบ เป็นการลำดับขั้นตอนที่ละเอียดและเข้าใจง่าย สามารถเรียนรู้ได้ทุกเพศทุกวัย มีหลักการสอนที่ชัดเจน เป็นสัมมาสมาธิที่ปฏิบัติแต่พอดี คือ เดินจงกรม 30 นาที นั่งสมาธิ 30 นาที หรือจะแบ่งเวลาการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิเป็นครั้งละ 15 นาที จำนวน 2 ครั้ง ในกรณีที่นักศึกษามีปัญหาทางกายภาพ หรือนักศึกษาที่สูงอายุ สามารถแบ่งเวลาการเดินจงกรมออกเป็น 10 นาที นั่งสมาธิ 10 นาทีต่อ 1 ครั้ง ทำติดต่อกัน 3 ครั้งก็ย่อมได้เช่นกัน เมื่อเรียนจบภาคทฤษฎีจะมีการสอบภาคปฏิบัติ หรือการสอบภาคสนามโดยไปธุดงค์ ระยะเวลาสอบปฏิบัติใช้เวลา 2 คืน 3 วัน เป็นอันสิ้นสุดการเรียน หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ Online การเรียนการสอนใน 1 เทอม จะเรียนวันละ 2 ชั่วโมงจำนวน 53 ครั้ง คิดเป็นชั่วโมงเท่ากับ 106 ชั่วโมง 48 หัวข้อบรรยาย รายละเอียดนอกเหนือจากนี้ นักศึกษาสอบถามได้จากครูพี่เลี้ยงหรือทีมแอดมินได้ตลอดเวลา การเรียนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิ Online จะสำเร็จไม่ได้ ถ้าขาดทีมงานและบุคลากร 2 คณะ ดังนี้ คณะที่ 1 คณะพี่เลี้ยงหลักสูตร คอยดูแลนักศึกษาประจำกลุ่ม ประกอบด้วย คณะอาจาริยศาสตร์และแอดมินพี่เลี้ยง งานที่อยู่ในความรับผิดชอบของคณะพี่เลี้ยงได้แก่ แจ้งหัวข้อการเรียนในแต่ละวัน ติดตามการเรียน การบันทึกการเรียน การบ้านของนักศึกษา ตอบคำถามข้อสงสัยของนักศึกษา เกี่ยวกับบทเรียนและการเรียนตลอดหลักสูตร เสนอข้อมูลการบันทึกการเรียน บันทึกการบ้านของนักศึกษา แจ้งเวลาเรียน สรุปคะแนนการเรียนต่อแอดมินผู้รับผิดชอบ ให้ข้อแนะนำกรณีนักเรียนพบปัญหาอุปสรรคระหว่างเรียน รายชื่อแอดมินมีดังนี้ แอดมินสุพรทิพย์ ภัทรวัฒรวี แอดมินอำไพวรรณ เปรมพิรักษ์ แอดมินสุมาลัย คมใส แอดมินรำพาพัฒน์หลักคำ แอดมินกัลยาอัญชื่น แอดมินสุดาพรสายธนู แอดมินวราพงษ์ชมาเริก แอดมินสุทธดาจันแจ้ง กรรมการบริหารสาขาได้แก่ อาจารย์สุพรทิพย์ ภัทรวัฒรวี อาจารย์จารึกวงศรีแก้ว อาจารย์ดร.จันฉายทองเพ็ญ อาจารย์สุพันธ์นนทิจันทร์ อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์แพทย์หญิงพึงเนตรสฤษดิ์นิรันดร์
เมื่อท่านได้รับชมประวัติการก่อตั้งสาขาได้รู้จักกับทีมงาน แอดมินและพี่เลี้ยงแล้วนะคะรวมทั้งได้รู้รายละเอียดของหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ ไปแล้ว ทุกท่านก็คงจะ เข้าใจในการเรียนในระบบออนไลน์ได้มากขึ้น ถ้าหากมีปัญหาสิ่งใดที่จะให้ทีมงานได้ดูแลช่วยแก้ไขปรับปรุงก็สามารถแจ้งทีม แอดมินพี่เลี้ยงและอาจารย์สาวของเราได้ทันทีนะคะเราก็จะช่วยดูแลให้คำแนะนำในการปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิ การเรียนการส่งการบันทึกการเรียนการบ้านทุกอย่างเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะคะเพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้เรียนจบหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ ได้ทุกคนนะคะ และ ท้ายสุดนี้ในนามของ คณะอาจารยศาสตร์แอดมิน และพี่เลี้ยงตลอดจนทีมงานทุกคนนะคะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณบารมีของสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรจงปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ จากการปฏิบัติสมาธิเจริญให้มาก ปฏิบัติให้มากเพื่อให้พบจุดพลังอำนาจและประสบความสำเร็จในการเรียนสมาธิหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ทุกท่านด้วยเทอญขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านค่ะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ